แพ้ทาง อืม เปิดยัง เมื่อไหร่แฟนที
เนี่ยสบายจังนะไอ้แดง
ครับเจ๊
นี่ฉันชักจะสงสัยแล้วนะ ว่าฉันจ้างแกมาทำงาน หรือว่าให้แกมาเป็นเจ้านายกันแน่ แล้วฉันให้แกล้างผักเนี่ย แกทำหรือยังฮะจานชามช้อนเนี่ยล้างเสร็จแล้วฉันได้เองทำหรือยัง
ยัง
ยังครับ
ครับเจ๊
และตั้งแต่แกตอกบัตรเข้ามาเนี่ยทำอะไรไปบ้างฮะ
ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
แล้วทำไมแกไม่ทำเฮ้ยฉันเปิดร้านหมูกระทะไม่ได้ทำการกุศลนะเว้ยพอถึงสิ้นเดือนเนี่ยจะได้แจกเงินแกฟรีๆอ่ะ
ครับ ขอโทษครับเจ๊
ขอโทษครับเจ๊ เดี๋ยวผมจะทำ
เดี๋ยวจะทำเลยครับเดี๋ยวผมจะทำครับ
เออฉันฆ่าโทษแกไว้แล้วนะ ถ้าแกทำผิดอีกเนี่ยฉันไล่แกออกแน่เข้าใจไหม
ครับเจ๊ครับเจ๊เดี๋ยวผมทำเลยครับเจ๊เดี๋ยวทำ
ครับเจ๊ครับเจ๊เดี๋ยวผมทำวาดรูปให้ภูเขาให้เร็วๆหน่อยครับ
ทำเลย ฉันเตือนแกแล้วนะ
เหนื่อยครับ
รู้เรื่องไหม
ครับเจ๊
ทำเร็วๆเข้าเฮ้ย
ครับ
ชื่อเพลง เรื่องเล็ก มา
เฮ้ยไอ้แดง
ครับเจ๊
แกทำอะไรของแกเนี่ยฮะแก้วฉันแตกหมดแล้วจะพังร้านฉันหรือไงฮะ
ผมขอโทษจริงๆเจ๊ผมไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจเหรอ ฮึวันก่อนเนี่ยนะแก ทำถังน้ำแข็งแตก และฉันเนี่ยต้องไปเสียเงินไปพันๆให้กับโรงงานน้ำแข็งฮะวันนู้นเนี่ยแกก็ทำน้ำซุปร้อนๆหกใส่ลูกค้าฉันเนี่ยต้องไปเสียเงินค่าทำขวัญให้ลูกค้าแล้ววันเนี้ยทำไมทำแก้วแตกอีก จะบอกว่าไม่ได้ตั้งใจเหรอฮะ
ครับเจ๊ก็ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆเนี่ยเจ๊
ฉันทนแกไม่ไหวแล้วนะเว้ยนี่แกออกจากร้านฉันไปเดี๋ยวนี้เลยฉันไล่แกออกนี่แล้วเงินเดือนเนี่ยอย่าคิดนะว่าฉันจะให้เนี่ยฉันถือว่าเป็นค่าที่แกทำข้าวของฉันพัง
ไม่ได้นะเจ๊ถ้าเจ๊ไล่ผมออกแล้วผมจะเอาอะไรกินล่ะเจ๊
แกก็ไปสมัครงานที่อื่นเนี่ยไป
เจ๊
อะไร
ไม่ได้เจ๊ไล่ผมออกเลยนะ
เฮ้ย ไปฉันไล่แกออกแล้วออกไปเดี๋ยวนี้เลย ออกไป
คิดว่าฉันจะจบแค่นี้เหรอเจ๊
อืม
เดี๋ยวคอยดู
คอยดู ครับ คอยดู เดี๋ยวคอยดูครับ
และติดตามชมรายการเส้นทางบันเทิงละครเรื่องแม่โขงและละครสารวัตรใหญ่เป็นรายการต่อไปครับ
และศาสนสุภาษิตในวันนี้นะคะ อัตโนวะอเวกเขยะ ควรใส่ใจในธุระของตน
ส่วนภาพปิดท้ายข่าววันนี้ครับพาไปดูภาพความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในการประชุมรัฐสภาของแอลเบเนีย หลังจากสมาชิกพรรคฝ่ายค้านพยายามหยุดการลงมติร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปีด้วยการนำเก้าอี้ไปกองสูงไว้กลางห้องประชุมพร้อมกับจุดระเบิดควันหลากสีและจุดไฟในกระป๋องจนทำให้เกิดไฟลุกลามและในที่สุดการประท้วงก็ไม่เป็นผลลาไปพร้อมภาพนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ด้านการศึกษาศิลปะและวัฒนธรรมนั้น คืองานสร้างสรรค์ความเจริญทางปัญญาและทางจิตใจ ซึ่งเป็นทั้งต้นเหตุทั้งองค์ประกอบที่ขาดไม่ได้ของความเจริญด้านอื่นๆทั้งหมด และเป็นปัจจัยที่จะช่วยให้เรารักษาและดำรงความเป็นไทยไว้ได้สืบไป พระบรมราโชวาท
ขอให้สืบไป
ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช
สืบ
บรมนาถบพิตร